สวัสดีเจ้ากู้คนนี่เจ้าปากู้คนมาดูผักปังนะเจ้า ดูแล้วยอดยังงามเลยนะเจ้า นี่เจ้า ดู อันนี้สงสัยนาเปิ้นให้จะลือแล้วนะเจ้า ตามข้างขาน้องอะลูกยุงครบ นี่ ผักปังเป็นหน่วยแล้วนะเจ้า ดูแล้วเจ้า อวบสมบูรณ์ค่ะนะ มีหลายกระถางด้วยนะเจ้า มีตองปูนแถมนะเจ้าเดี๋ยวไปเอาคนไปดูเนาะ อันนี้ก็เป็นดอกหมดแล้วนะเจ้า เป็นดอกเป็นหน่วยหมดเลยนะเจ้า เต็มนี่นะเจ้า ดูแล้วเจ้า โอ้ยมีมานอนแน่ตัวมีน้อยหนาด้วยค่ะ นี่ค่ะ ครับ อันนี้ต้นหม่อนนะเจ้า ต้นหม่อน โอ้มีหน่วยด้วยเจ้า นี่เจ้า หน่วยก็ออกแล้วนะเจ้า นี่เจ้า ดูนะ ลูกหม่อน โอ้กำลังออกนักเลยเจ้า ดูนี่เจ้า นักขนาดเหมือนกันนะเจ้า ดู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  ดู อันนี้ก็ออกนักเหมือนกันได้มันมาสุกนะเจ้าดู มันอยู่ตังปืนเนาะ ตะกี้น้องก็มาหานึกว่ามาออกเตื้อ เป็นว่าออกนักขนาดดูค่ะค่ะ โอ้ รอบหน้านี่ถ้าจะได้กินแล้วเจ้า แต่นี่ก็น่าจะกินได้แล้วนะเจ้า แต่ต้องรอให้จำสีแดงจำแหมน้อยนะเจ้า มันจริงบอกปอให้จำตัวใดเจ้า นี่เจ้า ต้นหม่อนต้นหม่อนต้นหม่อน ยุงกันนักนะเจ้า มีสองต้นใหญ่ๆเลยนะจ๊ะนี่ต้นหนึ่ง ตังปูนแหมต้นหนึ่งนะเจ้าดูนะเจ้า บ้านน้าเปิ้นปลูกอะไรอย่างไว้หลายอย่างนะเจ้า ปลูกอะไรอย่างไว้นักนะเจ้า อันนี้จะเป็น ต้นทองอะไรอย่างต้นบะฝางหรือต้นมะปรางนะคะเจ้าเนาะ มันน้อยจะได้ดูหมอออกตัวใดนะเจ้า โอ้ยยุงนักได้นักว่าเจ้า อันนี้กับปลากู้คนมาดูตะอี้กันนะเจ้า นี่เจ้าต้นหม่อนนะเจ้า ออกลูก นักเหมือนกันนะเจ้า ดูนะเจ้า ต้นเป็นใหญ่ขนาดเลยนะเจ้า สวัสดีเจ้า